มา อัปเดตอีกแล้ว อยู่ในเกม Gods of Rome นะฮะ จากค่าย เอ้า ค่ายอะไรวะ Gameloft ปะวะ เออ ไป ก็รอมันอัปเดตไปก่อน เฮ้ย สุดเท่ว่ะ เอ้า ผมก็นึกว่าจะใช้มงใช้หมัด ทำไมมีคาถา อันนี้ใครวะ ลืมอ่าน โหย ดุ ดุ ไม่มีชื่อบอกอีก อ๋อ สอนอยู่ สอนอยู่ เออ เกมเพลย์ลื่นๆอย่างนี้ดิ แต่มัน มันตีไวนะ โอเค บล็อก ต้องมีอันติดิวะ นะ รอทางล่าง วอลแคน โอ้โห เฮ้ย ถ้าสามหลอดจะเป็นยังไง อ้าว ตายเลยเว้ย นักสู้คนแรก จูเลียส เราไม่อยากเล่นซุดอะ เปลี่ยนตัวได้ไหม เนี่ย โอเค โอ้โห อุ้ย เป็นเรื่องเยอะมาก โอเคครับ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  องค์ที่หนึ่ง เจอใครก่อน อยากเปลี่ยนตัว เอ้ย เราไม่ได้เป็นซุดแล้วนี่ ใช่ปะวะ เฮ้ย เราไม่ได้เป็นซุดแล้ว นี่ไง จูเลียส อ๋อ เราเป็นจูเลียสเจอ อาทีนา อาทีนานี่เทพแห่งอะไรวะ รู้สึกเราจะเป็นพวกครึ่งคนครึ่งเทพ มั้งนะ เดาเดาเดา ใช่แหละ นี่คือศึกครึ่งคนครึ่งเทพก่อน ว่างั้นเถอะ โอ้ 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 แม่เจ้า โอ้ แม่สาวน้อย เธออย่าโหดกับเรานักดิ ฮะ โอ้โห ลาก่อน อืม เกมมันไวดีว่ะ มันทำให้รู้สึกเพลินนะเนี่ย ทำไมกูต้องไหลมาเป็นท่ออะไรเนี่ย แอร์ตัส แอร์ตรัส ตรัส แอร์ตราด ชื่ออ่านยาก โอ้โห อย่าอยู่เลยนาย อย่าอยู่เลยนาย โอ้ โอ้โห โอ้โห แทงหน้าแม่ง ไม่ตายอีกอะ อะไร ใครมา คอมเมนต์เฟซตอนนี้วะ อืม เออ เรียบร้อย ขอดูหน่อย เกมไวดี ชอบชอบชอบ อ้าว ได้ตัวใหม่ใช่ไหม ลักษณะนี้จะได้ตัวใหม่ โอ้โห ดูดาบ ยาวกว่าตัวคนอีก นี่มีล็อกอินรายวันด้วย ไม่ สรรหาให้กูจังวะ โอเค ลุยกันต่อ จดหมายอะไรเอ่ย โอ้ ได้สามดาวด้วยวะ ทีมจัดทีมก่อน มีอัปเกรดด้วย งานอัปเกรดก็มา เมื่อกี้ให้ทำอะไรเอ่ย อ๋อ ไป เราจะเล่นตัวนี้ก่อนได้ไหมอะ เดี๋ยวขอจัดทีมก่อนแป๊บนึงนะ เออ อ่า ลุย นมนิดเดียว นั่นแน่ ดูดาบเราดูดาบ โอ้เฮ้ยเอ้ยกูเป็นผู้หญิงนะ โอ้โหฟาดหน้าเขาให้ เอาดิเอาดิ ก็มาดิคะ อือหืออือหือปางตาย โอ้โอ้ตีไม่เข้าตีไม่เข้าเว้ยตีไม่เข้าเว้ย โอ้โหดูเดินตูดบิดเชียว กล่องอะไรวะ อะไรอาบัง อืมโอ้ อย่าอยู่เลยเว้ย โหเอาโลทุบ อืมเอาโลทุบเหรอนี่อ่ะ ตึ๊ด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 ไปทางนี้ไม่ได้แล้วเหรอ แย่จัง โอ้ ลุยเลยฮะ นี่มาสิวๆนี่รีบไปซะรีบไปซะ อืม หวดหน้าให้เอ้ย โอ้โห เราเราเป็นผู้หญิงนะ อืม อืมโหเฮ้ยแม่งถึกถึกเหรอถึกเหรอ ไปตัวสุดท้าย มันมีกี่ตัววะ เฮ้ยเลือดเราชนะอยู่แล้วกระจอกพวกนี้ อืม หน้าตา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้รู้สึกมีพลัง โอ้โห กันไม่ได้ว่ะ นี่ไง โอ้ แม่นาง ใจเย็นแม่นาง อืม แทงให้ แม่นางนี่ดุเดือดจริงๆ เอา มีลูกแก้วอีกแล้วว่ะ โอ้ นึกว่าได้ตัวละครใหม่ โอเค ตัวเกมก็ประมาณนั้น เดี๋ยวมาส่อง ตัวละครสิ ไม่ไม่ไม่ คืออยากรู้ว่ามีตัวอะไรบ้าง ไม่มีบอกอีกเหรอ ผมว่ามันต้องมีดิ ส่วนใหญ่เล่นเกมพวกนี้ผมชอบดูตัวละครมากกว่านะ นี่ไง กวนอูก็มี โอ้ห้าสิบห้าตัว มีอะไรบ้างวะเนี่ย ไม่ได้มีแค่พวกโรมแล้วนะเนี่ย นี่ไวกิ้งเปล่าวะ เฮ้ย เคยคิริสแล้วนะ เพอร์ซิอุส ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเทพที่เราคุ้นหน้าคุ้นตา ซุดผู้พ่ายแพ้กับ ซุด ทำไมซุดมีสองตัว เออหงอคงก็มีเว้ย คีโอพัตตามืด เออ มืดจริงๆ คีโอพัตตา เพราะบางตัวทำไมมีสองอันวะ โอเค ก็ประมาณนี้ตัวเกม ก็ใช้ได้อยู่ ไปแล้ว แล้วเดี๋ยวเจอกัน เกมต่อไป เกมต่อไป